สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดครับวันนี้ นี่ครับ รถดินมาแล้วครับ ที่ถนนครับ ยกระดับ อย่าถมมอเตอร์ไซค์เด้อ อย่าลืมติด กดติดตามช่องมือจกสายโหดด้วยนะครับอย่าลืม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะไม่พลาดแต่ละคลิปนะครับ นี่ครับ มือรถไถก็เตรียมตัวแล้วครับ นี่ครับมือ รถไถครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดแต่ละคลิปนะครับ เอามอเตอร์ไซค์ออกก่อนครับ ครับ
รถไถเสียงห่าวขนาด
ครับ กำลังดันถนนครับ นี่ครับ ผลงานของพวกเราครับ ของมือจกสายโหด อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ มือรถไถจวดมากเลยครับ อันนี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับ ดันถนนทำลาดทำลาดยางครับ อย่าลืมกดติดตามช่องมือจกสายโหดนะครับ จะมีกำลังใจถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็ใช้ ทำถนนครับ เส้นบ้านโนนชัยศิลป์ไปบ้านหนองสว่างครับ นี่ครับ นี่ก็เข้าโนนชัยศิลป์ครับ นี่ก็ทางนี้ก็ไปหนองสว่างครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดแต่ละคลิปนะครับ นะครับ นี่ครับจานแร่ครับ จานแร่ดอนเชียงยืนครับ สกลนครครับมาไกลครับ มาดันดินครับ มาอุดรธานีครับ สั่งตรง เอาใส่ไปใส่เหรอ
นี่มันเหี่ยทีหนึงเกียร์มันนำหาเอาเห็นเลย
บอกเอาไว้นั่นละสันเอาไว้นั่นละเอา
เลี้ยงไว้เลย มันเงื่อง
เออเอาเสียกดีกว่า นี่ครับ ทางไปบ้านโนนชัยศิลป์ครับ นี่ครับ ทักทายได้นะครับ เอฟ ซี นะครับ
นี่บ่ได้ตี
ฮะ
นี่บ่ได้ตีอยู่นี่
ครับ คลิปนี้ลากันก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปต่อไปนะครับ งานต่อไปนะครับ คลิปนี้เดี๋ยว ลากันเอาไว้สำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ